วันนี้มีหนังสือดีๆมาแนะนำนะครับ การตลาดตามสั่งปังด้วย AI ซึ่งผมไม่เคยรีวิวหนังสือมาก่อนเลยนะ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้ครับผมต้องขอบคุณคนเขียนจริงๆนะฮะซึ่งผมเขาไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใด อันนี้ผมซื้อมานะครับ แล้วก็คนเขียนเนี่ยก็ไม่ได้รู้จักเขานะ คนเขียนชื่อหมอกิมนะครับ ซึ่งเขาเขียนหนังสือ TikTok มาไม่รู้กี่เล่มนะครับ แต่ผมอ่านของเขามา2เล่มแล้ว ก็ที่ซื้อเขานะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เขียนแล้วเข้าใจง่ายดี อันนี้ชอบนะครับ พอเขาออกหนังสือเล่มนี้มาเนี่ยก็ไม่ลังเลที่จะซื้อ ซึ่งที่ผมหายไปประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยไม่ค่อยได้ลงคลิป YouTube เลยนะครับมีต้องขออภัยทุกคนจริงๆ เนื่องจากผมมีหน้าที่เพิ่มนะครับในการไปเป็นที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์ให้ 2-3 บริษัทนะครับ ดังนั้นผมจึงไม่มีเวลาทำคลิปเลยจริงๆนะครับ แต่ว่าต่อจากเนี้ยคงจะ สบายหน่อยนะครับพอใช้ AI ช่วยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมไม่เคยคิดใช้ AI ช่วยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากเริ่มไม่ไหวแล้วก็เลยพยายามที่จะใช้ AI ในการช่วยคิดกลยุทธ์อะไรต่างๆ ให้เราแล้วเราค่อยปรับแก้นะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่าแม้ AI มันจะทำให้เราสะดวกแค่ไหน มันจะคิดให้เราแค่ไหนนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างยากในการที่จะทำให้ AI เนี่ยเข้าใจในสิ่งที่เราสื่ออย่างแท้จริง แล้วก็เอาคำตอบมาให้เราที่ตรงตามที่เราต้องการนะครับ ซึ่งผมบอกตามตรงว่าเหนื่อยมากครับในการที่จะเทรน AI นะให้เข้าใจเราอย่างแท้จริง ดังนั้นก็เหมือนกับว่ามี AI มาช่วยเพิ่มนิดนึง ผมก็ต้องเหนื่อยอยู่ดี ในการที่จะเอามาแก้ไขปรับปรุงอย่างเงี้ย แต่ว่าหนังสือเล่มนี้พออ่านปุ๊บเนี่ยนะครับเขาจะมีตัวอย่างพร้อมนะฮะแล้วก็จะมีตัวอย่างกรณีศึกษา จากแบรนด์อะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นประสบการณ์ของเขาเอง ซึ่งเอามาเป็นตัวอย่าง และให้เราอะนำตัวอย่างนั้นอะไปลองใช้ได้เลย แล้วก็แค่ปรับแก้อะไรนิดหน่อยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลยก็คือเขากรุ๊ปอะไรที่ สิ่งที่อยู่ในหัวผมเนี่ยคือมันกระจัดกระจายไม่รู้ว่าจะ train AI ยังไงไม่เป็นระบบระเบียบ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้ให้ความเป็นระบบระเบียบกับผมนะฮะซึ่งตอนนี้หลังจากนี้นะครับผมก็จะกลับมาทำช่อง YouTube อย่างเต็มที่เหมือนเดิม เนื่องจากว่าพอใช้ AI ช่วยแล้วเนี่ยมันช่วยลดเวลาทำงานผมได้ เขาเรียกว่าถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะกว่า 70% เลยทีเดียวนะครับที่หนังสือเล่มนี้ช่วยผม เพราะนั้นผมถึงอยากจะมารีวิวนะครับ แล้วก็ มันมีเขามีแถมด้วยนะ เป็นคอร์สออนไลน์ด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นกลุ่ม Facebook นะครับที่ เข้าไปแล้วก็มีความรู้ดูคลิปวิดีโออะไรต่อ ซึ่งผมว่าก็คุ้มค่าดีนะครับ โอเคครับ ก็อันนี้ผมอยากจะแนะนำจริงๆนะครับ ถ้าเผื่อว่าใครที่มีสินค้าหรือว่าใครขายของอยู่นะครับ แล้วก็อยากจะเริ่มต้นทำการตลาดออนไลน์เนี่ย ผมแนะนำว่าใช้ AI ช่วยจะช่วยคุณประหยัดเวลามากๆ แล้วก็ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเองเหมือนผมนะฮะมันเหนื่อยมากๆจริงครับหนังสือเล่มนี้สรุปมาแล้ว คุณเขาจะสรุปมาว่า คุณควรจะใช้ AI ตัวไหน AI ตัวไหนมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะฮะซึ่งให้คุณจะได้ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเองให้เมื่อยนะครับผมบอกได้เลยว่าเหนื่อยมากๆเลย เล่มนี้นะครับก็มีขายทั่วทั่วประเทศนะครับอยู่ C1 9 in B2S นะครับหรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็ได้นะฮะผมแนะนำเลยนะครับก็หวังว่าจะเจอเจ้าของหนังสือตัวจริงบ้างนะครับเนื่องจากผมก็เขียนหนังสืออยู่นะฮะโอเคครับก็ไปหาซื้อกันได้นะครับเล่มนี้แนะนำเลยนะครับ